การบูชาเนี่ยถึงจะเป็นอามิสบูชานะลองมาวัดสิ ลองมาวัดสิ ลองมาถึงไม่ไม่ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งปฏิบัติก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่บางคนเนี่ย มาแล้วเอาเอาดอกไม้มาเพื่อน้อมจิตวิญญาณของตัวเองให้มีความสงบ เอาเอากายวาจาใจของตนให้สงบเจริญภาวนาเนี่ยเอาดอกไม้ธูปเทียนมาถวาย มาตั้งสมาทานขอศีลหรือสมาทานวิรัตเอาด้วยตัวเองสัมปติวิรัตเอาก็ได้ อธิษฐานเอา ทีเนี้ยลักษณะเหล่านี้มันเป็นลักษณะอ่อนน้อม อย่างสมมติท่องมนต์เนี่ยพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ท่องมนต์จริงยุคแรกๆเนี่ยไม่จริงแต่ทีนี้ ตอนที่เกิดสังคายนาเนี่ย จะมาขอถามโยมสิ ถ้ามันมีคอมพิวเตอร์อย่างสมัยนี้ก็ว่าก็ว่าเนาะ สมัยนี้มันมีคอมพิวเตอร์ ว่า จดบันทึกใช่ไหมพิมพ์แป๊บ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 มันว่าไปอัดเป็นเทปก็ยังได้นะอัดเป็นเทปก็ยังได้ ผลที่สุดเนี่ยโยม เมื่อ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่าน ตัดไปแล้วเนี่ยการสังคายนาเกิดขึ้นเพราะว่า พระสงฆ์เนี่ยมีพระมหากัสสปะพร้อมโดยพระเถระพระสงฆ์อีกห้าร้อย ต้องการที่จะบันทึกไว้เพราะว่าแค่พระเจ้าปรินิพพานไปเดือนเดียวก็มีการ ก็มีการจับจ้วงพระศาสนาแล้วจับจ้วงพระพุทธเจ้าแล้ว พระเถระเจ้าทั้งหลายก็ไม่อยากจะให้เกิดก็เลยสังคายนาการสังคายนาเนี่ยมันการรวบรวมเอาพระพระวินัยพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมมาไว้เป็นหมวดหมู่ มันไม่ใช่บันทึกเป็นตัวหนังสือนะโยม พระอรหันตาเจ้าเนี่ยจำนวนห้าร้อยที่สังคายนาน่ะล้วนแต่เป็นพระที่เป็นพระสุปฏิบัติทั้งนั้น ประกอบไปด้วย ฤทธิ์อภิญญาซึ่งสามารถที่จะจำอะไรได้บันทึกไว้ในสมองเท่านั้น จดจำไว้เนี่ยพระ ที่ เป็นพระอรหันต์ผู้ที่ มีจิตบริสุทธิ์สมองท่านเนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์อยู่ บันทึกไว้หมดพระสูตร สองหมื่นหนึ่งพัน พระวินัยสองหมื่นหนึ่งพัน พระอภิธรรมสี่หมื่นสองพันเป็นแปดหมื่นสี่พันบันทึกไว้ในสมอง แล้วค่อยมาขยายทีหลังโยมถึงมีการจดบันทึกกันตอนหลังตั้งแต่ เริ่มเริ่มภาษาจากอินเดียเนี่ยสืบเข้าไปลังกา โดยพระมหินทเถระกับพระนางสังฆมิตาลูกพระเจ้าอโศกไปก่อเกิดวัดในลังกาก่อเกิดวัดแปลภาษาจากภาษาคำพูดเป็นภาษา พระไตรปิฎกเนี่ยเป็นภาษาสิงหล พระพุทธโฆษาจารย์เนี่ย เป็นชาวมคธชาว ชาว พุทธคยาเนี่ย เข้าไปลังกาถึงไปแปลภาษา สิงหลน่ะเป็นภาษาบาลีอีกทีหนึ่งกลับเอาภาษาบาลีเนี่ยมาเป็นต้นราก ของภาษาสอนทุกวันเนี่ยที่เป็นบาลีที่ พระปริญญาท่านเรียนหนังสือนี่แหละ ก็สรุปว่ากว่าจะได้จดจานออกมาเป็นภาษาเนี่ยต้องหลังพุทธกาล อย่างน้อยสามร้อยปีถึงจะเกิดตัวอักขระ ก่อนนั้นคือท่อง โยมจำไว้ อย่าไปเชื่อใครที่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนสวดมนต์ บทสวดเนี่ยตั้งแต่พุทธเจ้าสอนตั้งแต่พระธรรมกันแรก ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพระสงฆ์จำไว้ก่อนจังแล้วเอามาสังวัตยายเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวันเน อนาถบิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโคภควาเนี่ยถ้าใครเรียนบาลีเขาจะรู้เรื่องนี้ เรื่องอันมี เล่าไว้ เรื่องอันนี้จดจำไว้เอวเมสุตัง เอกังสมยังสมัยหนึ่งภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ตัดไว้ในพระธรรมจักรกัปปวัตสูตรตรงไหนตรงเชตวันเรื่องอะไรเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคท่านจะว่าแล้วนี่ ท่องการท่องอย่างเราสวดธรรมจักรเนี่ยนี่คือคือท่องใช่ไหม นี่เพราะนั้นน่ะคือเรื่องละเอียดอ่อนพวกนี้ มันจดจำกันมาจากมุขปาฐะการได้ท่องได้บ่นได้สวดมานี่ก่อนหลังจากนั่นก็เลยกลายมาเป็น ภาษาตัวหนังสือ การบวชในสมัยก่อนครั้งพุทธกาลเนี่ย พุทธเจ้าบวชเรียกว่าเอหิภิกขุภิกขุปสัมปทาพุทธเจ้าบวชให้ไม่ต้องสวดต่อมาเนี่ย พุทธเจ้าบัญญัติ <coughs> การบวชของพระสงฆ์ต้องให้พระสงฆ์สวดยติจตุถกรรมมวาจาคือต้องผ่านการรับรองจากสงฆ์สิบสองรูปขึ้นไป อย่างเงี้ย ก็ไปสวดกันในพระอุโบสถสิบรูปสิบสองรูปเนี่ยก็สวดกัน โดยยติของสงฆ์ ถ้าสมมติ พระกอจะบวชอย่างเงี้ย อยู่ๆเนี่ยเอาผ้าเหลืองมานุ่งเลยเนี่ยโยมว่าดีไหมมันไม่ดีหรอก เออใครที่ผ่านการบวชมาก็จะต้องรู้ว่าอ๋อต้องไปท่องมาก่อนใช่ไหม อ้าวการท่องท่องไงเอสาหังพันเตสุจิระปรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังกัจฉามิ เนี่ย ข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้า ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัย พร้อมไปด้วยการปฏิบัติขอเข้ามาสู่พระธรรมวินัยนี้เนี่ย พุทธเจ้านี่ท่านละเอียดให้พระสงฆ์รับรองพระสงฆ์ที่จะเข้ามาบวช ต้องผ่านการสอบอันตรายิกธรรมอย่างที่เราเห็นพิธีกรรมการบวชทุกวันเนี่ย สวดคุณมีบาตรไหมอายันเตปัตโต คุณมีสังกติไหมอายังสังกติคุณมีผ้าสบงไหมอายังอันตราวาสโก อย่างเนี้ยท่านก็ถาม เป็นขี้ทูต กุฏถังเป็นขี้ทูตไหม ก็ถามพระก็ต้องตอบมนัตถิพันเตอย่างนี้เป็นต้น คือ พระสงฆ์เนี่ยจะเข้ามาบวชก็ต้องผ่านการกลั่นกรองจากคณะสงฆ์ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาเอาผ้าเหลืองมานุ่งได้มันต้องท่องได้ถ้าท่องไม่ได้แล้วจะบวชได้ยังไงใช่ไหมก็ท่องบนนี่ไง เนี่ยการสวดการมนต์และโยมน่ะ เข้ามาวัด อย่าง ที่ทำกันทุกวันเนี่ย บางคนก็จะมาเห็นที่ไปสวดที่พระเจดีย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงกันแล้วกัน พระหงส์สวดได้โอ้เก่งมาก ชัยมงคลคาถาเนี่ย สวดได้เพราะโยมฝึกกันมาแล้ว มันทำให้อยู่ในอาจินไปพม่านี่นะโยมไปบ้านใครก็ตามนะผ่านบ้านเขาตอนเช้าๆนี่นะเราบิณฑบาตเราไปเดินผ่านบ้านก่อนนะ ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้ว ดอกไม้กำหนึ่งดอกอะไรก็ไม่รู้ดอกบุญนาคนะสีแดงๆนะเขาก็ไปถวาย นี่แหละศรัทธาวัดกับบ้านโรงเรียนเนี่ยช่วยกันสามัคคีกันอยู่ด้วยกันคนเราถ้ามันอยู่ด้วยกันโดยธรรมนี่นะมันเป็นสุขโยมไม่ทะเลาะเบาะแว้งอย่างเงี้ยมาวัดแล้วเป็นสุขไหมโอ้เดี๋ยวมาด้วยกันไม่รู้จักกันนะเดี๋ยวทำกิจกรรมร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดแหละโยมเห็นไหมไปด้วยกันเดินด้วยกันไหว้พระสวดมนต์เป็นคำเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะ คนเราเนี่ยถ้ามันมีจิตมันจะถึงนะ มัน ความศรัทธาเนี่ยอยากจะใกล้ชิดอยากจะใกล้ชิดพระพุทธอยากจะใกล้ชิดพระธรรมอยากจะใกล้ชิดพระสงฆ์ เพื่ออะไร เพื่อให้อย่างสมมติมาวัดสันปยางอาตมาว่าหัวใจของอาตมาเนี่ยที่ให้โยมนี่แหละคือธรรมะ ธรรมะที่ให้โยมนี่แหละคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสัพพุทธเจ้าก็ว่าอยู่แล้วสัพพะทานังธัมมังทินาติ การให้ธรรมเป็นทานนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดอาตมาไม่ต้องการเลยอาตมาเนี่ยอาหารเนี่ยแค่นี้อาตมาก็อิ่มแล้วเมื่อวานไปพะเยาฉันฉันข้าวกับก๋วยเตี๋ยวไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอิ่มกลับมาสบายมากเท่านี้เอง ไม่เคยว่าจะโอ้อันนั้นมาอันนี้มาโอ้ไม่อะไม่มีอะไรเรากินเพื่อให้มีชีวิตอยู่เท่านั้น เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน เพราะนั่นชีวิตของอาตมาเนี่ยถือว่าอาตมานี่ จะถ่ายทอดธรรมเนี่ยให้กับประชาชนได้รู้หูตาแจ้งสว่างเอาธรรมไปใช้เอาธรรมไปปฏิบัติวัดนั่นแหละบ้านโยมนั่นแหละเป็นวัดพระพุทธรูปมีอยู่โยมระลึกถึงตายก็ให้ตายเอาเหมือนนางสามาวดี นางสามาวดีถูกนางมาคันธิยาเผา เผาบ้านเผาปราสาทบริวารนางสามาวดีห้าร้อยตายด้วยกองเพลิงถูกนางมาคันธิยาเผาแต่นางระลึกถึง พระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เป็นพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธองค์ว่าพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิไฟโหมไม่ตายทั้งห้าร้อยเลย นางสามาวดีตายตายไปเกิดบนสวรรค์แต่นางสามาวดีถูกพระเจ้าปัจจันตโชติฆ่าหมดพระเจ้าอุเทนฆ่าหมด เห็นไหมเพราะนั้นชีวิตเราเกิดมาเนี่ยเราโชคดีที่พบพระพุทธศาสนาอยู่ที่ไหนที่ไหน อยู่มาเลเซียก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่ ญี่ปุ่นเป็นคนไทยก็นับถือพุทธศาสนาอยู่เมืองลาว ก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่ในดินแดนพระศาสนาเป็นศาสนาของคนมีบุญมีกุศลทั้งนั้น เราใกล้ชิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ทำจิตให้สะอาดเป็นพระพุทธ ทำพระธรรมให้บังเกิด พระธรรมคือความสว่างในใจพระสงฆ์คือความสงบสะอาดอยู่ในใจเราสว่างอยู่ในใจเราสงบอยู่ในใจเราอย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงอย่าอิจฉาอย่าอาฆาตอย่าพยาบาทจงทำจิตให้ปกติอย่างนี้ถ้าเราทำจิตอย่างนี้พุทโธอยู่ในใจธัมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในใจอยู่ไหนก็ไม่ต้องกลัวตายเหมือนนางสามาวดี เอาละวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาในกุศลที่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ได้ตั้งใจมาทำบุญถวายภัตตาหารข้าวน้ำแม้นตั้งจิตอุทิศส่วนบุญกุศลไปถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพชนเทพยดาเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรสเพสตาสรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า ขอให้ได้รับส่วนบุญกุศลให้พ้นทุกข์พ้นยากพ้นวิบาก แล้วแลขอกุศลนี้จงเป็นพลวะปัจจัย หนุนส่งให้ญาติโยมทุกคนเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในธรรมในวินัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้นประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นเราก็ขอได้ลุล่วงเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้ทั่วถึงทุกคนทุกท่าน เทอญ